ผู้ใช้แรงงานครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำงานในการต่อสู้ชีวิตนะครับ อยู่ด้วยกันกี่คนนะครับ
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนนะครับให้ไป7กล่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
สุขสันต์วันพระธรรมะสวัสดีนะครับ เจอกันอีกครั้งครับทุกวันพระ ของแต่ละสัปดาห์นะครับ เช่นเคยนะครับผมวันนี้คุณต้องพงชูแสงนะ ครับก็ได้บริจาค ปัจจัยส่วนตัวนะครับ เปลี่ยนแปลงมาเป็นขนมปังเทวดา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 ทั้งหมด30กล่องครับเพื่อที่จะแบ่งปัน กำลังใจให้กับประชาชนทั่วไปนะครับที่กำลังเหน็ดเหนื่อยกับโควิด -19 อยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็ผลบุญ ที่ทำในวันนี้ที่คุณต้องพงชูแสงทำในวันนี้นะครับ ขอเปิดหน้ากากครับผลบุญที่คุณต้องพงชูแสงทำในวันนี้นะครับขออุทิศให้กับคุณพ่อกมลชูแสงนะครับท่านได้เสียชีวิตไปแล้วครับก็ขอให้ท่านได้จุติในภพภูมิที่ดีนะครับ มีทุกข์ให้หายทุกข์มีสุขก็ขอให้สุขๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับขออนุโมทนากับคุณต้องพงด้วยนะครับ ขนมปังทั้งหมดนะครับ30กล่องนะครับกล่องถุงนี้มี10กล่องนะครับทั้งหมดจะเป็น3ถุงนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับที่แยกศรีอยุธยาครับผม ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรจะโดนปฏิเสธไหมแต่ถึงจะปฏิเสธอย่างไรเราก็ยังทำความดีเพื่อสังคมต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าท้อแท้นะครับ สู้ๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุโมทนากับคุณต้องพงชูแสงด้วยนะครับ วันนี้ก็ผู้ใช้แรงงานครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำงานในการต่อสู้ชีวิตนะครับ อยู่ด้วยกันกี่คนนะครับ
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนนะครับให้ไป7กล่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ เขตอะไรคะ
ไอช่องขนมปังเทวดาครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูติดตาม
ครับ ครับแล้วก็มีช่องใหม่เพิ่มอีกช่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่เป็นภาษาอังกฤษไอ้ Mister Best Angel เอาแค่นี้ก่อนขนมปังเทวดาก่อนแล้วก็ติดตามต่อ
อ่า
ครับเอาขนมปังกินมาแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับนะ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นรปภท่านจะมาตรงนี้ทุกวันพี่เขาจะมาทุกวันถ้าวันไหนมีขนมปังผมก็จะแบ่งให้พี่เขาวันนี้ก็มีขนมปังจากน้ำใจของคุณต้องพงชูแสงนะครับกราบอนุโมทนาด้วยนะครับ มานั่งทำอะไรกันอยู่นี่ครับยังไม่กลับกันอีกเหรอ
ยังเลยครับ ขายได้ครับ โอ้
มาทำอะไรกันวันนี้
โอ้ ข้างบนกันห้า
ทำอะไร
ถูก
ทุบตึก กี่คน
สองคนครับ
นะ
สองคนครับ
1 2 3 4 5 6 7
ข้างบนอีก5 คน
ไม่ได้ถามข้างบน
ครับ
ครับ ต่อด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7ไม่ได้ถาม2
พอดีกล่อง
4 6 8อันนี้8ไม่เป็นไรเนี่ย
ครับนะ
อันนี้ 10แล้วนะเดี๋ยวครับ
ใส่เหรียญอะไรครับ
เดี๋ยวก่อน จะเพิ่งคุยเรื่องพระครับ อันนี้มี2คนใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากครับนะ
ครับ
ไม่ให้เข้าเลยครับ
สมเด็จลุน เป็นพระที่ สมเด็จลุน โอเคนะอ๋อไม่รู้จักใช่ไหม
รู้จักครับ
โอเคไปละสู้ๆ
แล้วก็หลวงปู่เทพอุดรนะครับ
อ๋อโอเคประมาณนั้นแหละประมาณเดียวกันนั่นแหละ สู้ๆนะ
ขอให้ขายดีครับ
ครับขอบคุณครับ หัวหน้าครับ <laughs>
มากครับ
ภารกิจในวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแจกหมดแล้ว ผู้โชคดีคนสุดท้ายคือพี่แก๊ป แล้วก็พี่ตำรวจครับสองท่านสุดท้ายครับได้ทานหมดพอดีกราบอนุโมทนากับคุณต้องพงษ์ชูแสงนะครับ แล้วก็บุญกุศลนี้ขอให้ไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อกมลชูแสงนะครับขอให้จุติในภพภูมิที่ดีและก็ขอให้ครอบครัวญาติมิตรสหายของคุณต้องพงษ์ชูแสง จงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีที่งามนะครับ ธรรมะสวัสดีครับขอบคุณครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all.